เมื่อเห็นทุกข์จึงเห็นธรรม เมื่อเห็นธรรมจึงเห็นแสงสว่างแห่งปัญญา เจริญธรรมสวัสดี แด่ท่านทั้งหลาย คลิปนี้จะเป็นการบรรยายธรรมเล่าสู่กันฟัง ในหัวข้อเรื่อง เรียนรู้โลก หรือเรียนรู้ทุกข์ ทุกข์ในอริยสัจนั้น เป็นสิ่งที่ปวงหมู่สัตว์ทั้งหลายไม่สามารถทนได้ เพราะทนได้ยาก และยังเป็นสิ่งที่ทำให้สภาวะจิตใจของเรานั้นต้องทุกข์ทรมานอย่างยิ่ง เป็นความทุกข์ที่เมื่อบุคคลใดก็ตาม ได้เผชิญหน้า และสามารถเข้าถึงความจริงซึ่งเป็นแก่นแท้ของความทุกข์แล้วนั้น บุคคลผู้นั้นก็จะเกิดสติปัญญา ตื่นรู้ในโลก เกิดดวงตาเห็นธรรม และเห็นความจริงในเรื่องของอริยสัจทั้งสี่ประการ ที่พระพุทธเจ้านั้น ท่านได้ทรงตรัสรู้ และได้ทรงแสดงธรรม เพื่อโปรดเหล่าปวงหมู่สัตว์ทั้งหลาย การเรียนรู้โลกนั้น เป็นสิ่งที่ตรงกันข้ามกับการเรียนรู้ ซึ่งทุกข์ในอริยสัจอย่างสิ้นเชิง ที่เป็นเช่นนั้นก็เพราะว่า การเรียนรู้โลกนั้น คือการเรียนรู้ในสิ่งที่จะแสวงหา ซึ่งทุกๆสิ่ง ทุกๆอย่างที่คนเรานั้นต้องการ ที่จะมีหรือให้ได้มา เพื่อที่จะเติมเต็ม และทับถม อัตตาตัวตนของตน ให้มันพอกพูนทวีคูณมากยิ่งขึ้น สิ่งทั้งหลายเหล่านี้นั้น มันจึงเป็นกิเลสตัณหาของโลกปุถุชน อันยังต้องจมอยู่กับวังวนของวัฏจักรแห่งการเวียนว่ายตายเกิดอย่างไม่สิ้นสุด เป็นผู้อยู่ในวังวนแห่งห้วงสังสารวัฏหรือวัฏฏะสงสารอันน่าสังเวชใจนี้อยู่ร่ำไป การที่คนเราเกิดมาแล้วต้องเผชิญต้องอดทนกับความทุกข์ในโลกนี้ต่างๆนานานั้น อาจเป็นเพราะว่า ตัวเราเองนั้นเลือกที่จะแสวงหาซึ่งโมกขธรรม อันเป็นคุณประโยชน์ที่สูงที่สุด จากการที่เราได้เรียนรู้ ซึ่งที่สุดแห่งกองทุกข์ ด้วยความอดทนในโลกนี้แล้วนั้น การเรียนรู้โลกเพื่อกอบโกยและแสวงหา ในเรื่องของสิ่งต่างๆ เพื่อนำมาสนองซึ่งกิเลสตัณหาของตนเองนั้น เป็นสิ่งที่ไม่ก่อคุณ ไม่ก่อประโยชน์ใดๆ มีแต่จะให้โทษ ให้ความหลงผิดในธรรมเท่านั้น เมื่อความหลงผิดหรืออวิชชาได้แทรกตัวหรือก่อกำเนิดเกิดขึ้น อยู่ภายในดวงจิตของผู้ใดก็ตาม ย่อมเป็นความหลงในสงสาร เป็นหนทางแห่งความวิปโยค ของชีวิตชาติเกิดไปทุกภพทุกชาติ ตราบนานเท่านานในวัฏจักรนี้ เพราะตราบใดที่บุคคลผู้นั้น ยังไม่อาจที่จะนำพาซึ่งแสงสว่างแห่งปัญญา มาสู่จิตใจของตนเองได้ ความมืดมนของดวงจิต ก็จะยิ่งดำดิ่งถลำลึกลงไปมากขึ้น สู่ห้วงแห่งวัฏฏะสงสารอันน่ารันทดนี้ อย่างไร้ซึ่งความหวัง ความทุกข์ทรมานความเจ็บปวดใด มันไม่เท่ากับการจมอยู่ในห้วงน้ำแห่งสังสารวัฏ มองเห็นตัวเองนั้นต้องเวียนว่ายตายเกิดในวังวนนี้ ซ้ำแล้วซ้ำเล่าอยู่เช่นนั้น มองเห็นซึ่งความทุกข์เหลือล้น ที่เกิดขึ้นมาอย่างมากมายอเนกอนันต์ มองเห็นน้ำตา ผ่านห้วงภพที่ยาวไกล อันมีมากมายยิ่งกว่า ห้วงน้ำนาวาในมหาสมุทรบนโลกใบนี้ เมื่อใดก็ตาม ที่สามารถมองเห็นแก่นแท้ของทุกข์ทั้งหลายในโลก ธรรมะนั้น จักสำแดงคุณอันยิ่งใหญ่ และประเสริฐสูงสุดให้แก่บุคคลผู้นั้นให้ได้รู้ธรรม การตื่นรู้จากธรรมทั้งมวล การเรียนรู้โลกอย่างแจ่มแจ้งนั้น จักสามารถรู้ได้เฉพาะบุคคลผู้นั้น อย่างแท้จริง ไม่ผิดเพี้ยนใดๆ นั่นคือปัญญาแห่งการตรัสรู้ เฉกเช่นเดียวกับพระพุทธเจ้า การตรัสรู้ธรรม เฉกเช่นพระตถาคตเจ้านั้น ถึงแม้จะยากแสนยาก ถึงแม้จะลำบากแสนลำบาก แต่สิ่งนั้นสามารถเป็นจริง ไปได้ แม้จะเหนื่อยยากตรากตรำผ่านภพชาติอย่างแสนยาวไกล สละแม้ทุกสิ่งทุกอย่างรวมถึงชีวิต แต่ผลของมันก็สำเร็จได้ ดังที่ใจเราตั้งปรารถนาเอาไว้ คุณของพระพุทธเจ้านั้นหาที่สุดมิได้ คุณของธรรมทั้งปวงนั้นหาที่สุดมิได้ คุณของสาวก คุณของสงฆ์สาวกนั้นก็หาที่สุดมิได้ คุณทั้งสามประการนี้ประเสริฐนักแล อันเป็นคุณที่เรียกว่าพระรัตนตรัย คือแก้วแห่งคุณสามประการ ซึ่งเป็นที่พึ่ง เป็นที่ระลึก เป็นสรณะ ที่สามารถนำพาชีวิตของมนุษย์ และปวงหมู่สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงนั้น ให้ได้พบกับดวงตาเห็นธรรม ได้พบกับแสงสว่างแห่งปัญญา อันจะนำพาให้ชีวิตนั้น สามารถที่จะก้าวข้ามผ่านพ้น จากสังสารวัฏอันแสนจะทุกข์ระทมนี้ไปได้ เหตุใดพระพุทธองค์จึงกล่าว ถึงทุกข์ในสังสารวัฏนี้ว่า เป็นวังวน เป็นกับดัก ของผู้ที่มีความลุ่มหลงในอวิชชา และมีตัณหาความทะยานอยาก เป็นตัวบังคับ บัญชาจิตใจของคน ให้เกิดความปรารถนาในกิเลส ที่เกิดขึ้นมาจากขันธ์ทั้งห้า อันเป็นตัวทุกข์นั้น เหตุเพราะความยึดมั่นถือมั่น เหตุเพราะอัตตาความลุ่มหลง เหตุเพราะตัณหาอวิชชา เหตุเพราะกรรมทั้งหลาย สิ่งเหล่านี้เป็นเหตุ เป็นปัจจัย อันก่อให้เกิดอาสวะกิเลส ซึ่งเป็นรากฐาน เป็นรากเหง้า ของการเวียนว่ายตายเกิดของชีวิต เมื่อมีอาสวะกิเลสก่อเกิดขึ้น การถือกำเนิด แห่งภพ ชาติ ชรา และมรณะ กลายเป็นวัฏจักรวังวน เป็นกงล้อแห่งปฏิจจสมุปบาท อันมีผลเป็นมหากาพย์อันยิ่งใหญ่ ของชีวิตเหล่าสัตว์ในสังสารวัฏ เมื่อกงล้อแห่งกรรมนี้หมุนวนขึ้นแล้วเมื่อใด ก็จงอย่าหมายใจว่ามันจะหยุดหมุนหรือหยุดพักลงไปได้เลยแม้แต่น้อย วังวนอันแสนเหน็ดเหนื่อย วัฏจักรอันแสนซ้ำซาก กับเศษเสี้ยว เพียงละอองธุลีอันน้อยนิดของกรรมจากตัวเรา จากเศษเถ้าธุลีของอาสวะกิเลส กลายมาเป็นภพชาติที่ยิ่งใหญ่ สาธุเจริญธรรม ขอนอบน้อมและสาธุการ แด่ธรรมะทั้งหมดทั้งมวล กายเจริญอริยะ จิตเจริญเมตตา ลมหายใจ ชีวิต และจิตวิญญาณ เป็นของพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ เรียกข้าว่า สีมาตุลี แสงธรรมจากบัวดอกสุดท้าย